คนประนามว่าพี่คนบาป ถ้อยวจีเจ็บแสนพี่พอจะเข้าใจ แม้จะเจ็บเท่าไร พี่ยังคงต้องทน สักคนเจ้าอย่าประนาม แลกรักพบ ผิดที่ทางสายเปลี่ยว เหมือนน้ำเชี่ยวกระหน่ำสุดทานต้านแรง มาวันนี้แน่นอน พรุ่งนี้ไม่ได้ไปต่อ จบกันที่มนลวงใจ ทบทวนอีกครั้ง แก้ไขอย่างไรจบแล้วเอ่ย ขอกรรมวันนี้พี่ทำ เจ้าถูกมารส่งมา ล่องลอยบาดลึกกลางใจ พี่เข็ด แล้วใจ วันนี้พี่ไม่ตั้งใจ แลกรักมีทุกคน ทบทวนอีกครั้ง แก้ไขอย่างไรจบแล้วเอ่ย เคราะห์กรรมวันนี้พี่ทำ เจ้าถูกมารส่งมา ล่องลอยบาดลึกกลางใจ พี่เข็ด แล้วใจ วันนี้พี่ไม่ตั้งใจ แลกรักมีทุกคน